วันนี้พี่หนึงจะตอบคำถามน้องวิชยพงศ์นะครับหนูถามพี่หนึ่งว่าโลกนิพพานเป็นยังไงครับอยากลองไปโลกใบใหม่ดูโอเคต้องบอกว่าหนูโลกของนิพพานเนี่ยคนมักจะให้คําจำกัดความไปตามทฤษฎีคนไหนอ่านมากก็จะตอบไปตามตำราที่เขาอ่านคนไหนที่ เคยไปแล้วเขาเนี่ยมาบอกให้เราฟังเอาตรงนี้จะจดีกว่าไปนะครับผู้ที่เคยไปแล้วมาบอกให้เราฟังก็คือพระอารหันต์พระอรหันต์นั้นเราจะฟังใครดีจะฟังคนที่ยังไม่รู้ธรรมหรือใครหนึ่งจะเป็นพระอรหันต์ดูนะครับพี่หนึ่งไม่รู้พี่หนึ่งรู้เพียงแค่โลกมนุษย์หรือสวรรค์อะไรพวกนี้พี่รู้แต่ว่านิพพานไม่เคยไป ลองฟังดูแล้วกันนิพพานเขตนิพพานเป็นเขตที่มีมความสงบและมีความสุขสันติสงบและสุขสันตินะครับหรือสั้นๆสงบสันติก็ได้ไม่มีการไปไม่มีการมาไม่มีการเกิดไม่มีการตายมีก็เหมือนไม่มีไม่ ก็เหมือนจันตเองเห็นไหมครับว่ามันจะไปค้นหาแต่ที่หนูถามมาถูกต้องติ้นก็จะบอกหลักๆว่าเขตพระนิพพานนั้นไม่มีการไปการมานะครัมันไม่มีการสร้างเหตุแต่ใี่ิ้นปสงบสันตินันั้นคนที่เขาชอบเสียงกันในเหตหนูไม่ต้องมาถามที่หนูดีกว่านะแล้วมีคําถามที่หนูถามอีกนะว่า อ,อยากลองไปดูใช่ไหมหรือปฏิบัติไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่หนิงจะแนะนําไปเรื่อยๆพามากับคุณแม่นะมาฟังทํมาฟังอันนี้หนูถามพี่หนิงว่าเดี๋ยวเอาเอาเรื่องของนิพพานเนี่ยเอาเอาตั้นท่านเรื่องนี้ก่อนดีกว่านะครับก็จะไปส่วนไหนที่จะเสริมได้บ้างก็ะจะเสริมตรงนี้ละกันว่าท่านที่อยู่นิพพาน ก็คือพระอรหันต์ขึ้นไปนะครับท่านสื่อสารกับมนุษย์อย่างเราได้ไหมคำตอบคือได้คำตอบยากแต่ท่านหลุดพ้นไปแล้วนะการที่ท่านจะมาสื่อสารจะต้องมีเหตุผลในยะสำคัญอย่างยิ่งด้วยต้องมีผลสำคัญอย่างยิ่ง้วยสำคัญมาก การเาว่าสำคัญนี้มันมีได้หลายอย่างแต่เอาในกรณีที่เบาที่สุดเป็นกรณีที่ผิการสงเคราะห์คนคนหนึ่งซึ่งท่านที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นพระอาจารย์เนี่ยเอาว่าเรื่องที่เป็นเรื่องที่เออในนิทานนะะวันนั้นเนี่ยได้ไปพบพี่กับษ์จันทนได้ไปเจอกับลูกศิษย์ แล้วลูกศิษย์ทั้งนี้ก็เกิดความทุกข์เขายังไม่ตอบอ,อ,อไะไรเ,เขายังไม่พูดอะไรแตนะ่จันโหนก็พูดขึ้นมาก่อนสามข้อว่าต่อไปนี้ให้คุณระวังแล้วเขาเขายังไม่พูดะไรนะครับก็บอกวันหนึ่งเรื่องของบริวารบริวารจะรักขโมยของในร้านของเขาจริงๆเขาบอกเลยว่าขโมยแหลกสองเรื่องของการสูญเสีย สัตว์ที่ตนเองลักเนี่ยคือเรื่องที่รุ่งที่สามจะคันแต่เนี่ยเปนโนพูดถึงคนคนนี้เอและในขณะที่พูดนั้นแกนิไ่ไปเหมือนแกกำลังฟังอะไรบางอย่างภายหลังเป็นโนบอกว่ามีพระองค์งนะครับมีพระเป็นพระอะไรองค์ดังมากในประเทศไทยท่านมาปรากฏสอน แต่ยุ่ยนะสือสูงขึ้นมาหน่อยสอนอยู่ท่านบอกว่ายาทิ้งเด็กคนนี้นะเมตตาม,มานันนอนท่านใช้คำพูดอดี๋ยนี้นะเมตตาม,มานันสอนมันเป็นเด็กดีเพียงแต่ว่ามันมีปากอะไรพูดไม่ดีบ้างแต่มันเป็นคนดีนะไม่เคยสงเคราะหนอยเนี่ยคือเบาที่สุดที่ท่าน,นไม่ตามากลงบักแนะนำเรานะครับโอเคครับประมาณนี้